안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เรามาอัปเดตกันกับเรื่องราวของ PHARITA BABYMONSTER กับเรื่องนี้ก่อนเลยครับในคลิปร้องเพลงของน้องแพรในรายการของพี่เวนดี้ล่าสุดในตอนนี้ยอดวิวทุบ 200,000 แตกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทะลุ 200,000 วิว และก็ยังคงพุ่งขึ้นไปอีกเรื่อยๆ เพราะคนยังเข้าไปฟังน้องแพรร้องเพลงในทุกๆวันเลย คลิปนี้ PHARITA ร้องเพลง Flashlight นั่นเองนะครับเป็นเพลงที่เพราะมากๆอยู่แล้ว และยิ่งมาเจอกับเสียงหวานชวนฝันใสๆเหมือนเจ้าหญิงดิสนีย์ของน้องแพรเข้าไปอีกเนี่ย ยิ่งทำให้ Flashlight ชวนฝันขึ้นมากกว่าเดิม ใครที่ชอบเพลงนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นในเวอร์ชั่นของ Jessie J หรือว่าใครก็ตาม คุณจะต้องหลงรักแล้วก็ชอบในเวอร์ชั่นของน้องแพร PHARITA BABYMONSTER อีกแน่นอน ที่ขนาดว่าไม่ได้ร้องแบบเต็มเพลงนะครับ cover เพียงแค่สั้นๆ ครึ่งเพลงเท่านั้น ยอดวิวยังแรงขนาดนี้เลย ใครไม่เชื่อเนี่ยเข้าไปฟังกันได้นะครับ ที่รายการ Today is Wendy ของพี่เวนดี้ซึ่ง PHARITA กับโรราจาก BABYMONSTER นั้นเป็นแขกรับเชิญ คนแรกเลยของรายการพี่เวนดี้และน้องแพร PHARITA ก็ได้ฝาก Flashlight เอาไว้ในช่อง YouTube ของพี่เวนดี้หรือว่าของรายการและยอดวิวนั้นก็สูงมาก และก็ยังคงสูงขึ้นไปได้อีกเรื่อยๆเรามารอดูกันดีกว่านะครับว่าในเดือนสิงหาคมนี้ ยอดวิว Flashlight ของ PHARITA นั้นจะทะลุ 300,000 ขึ้นไปได้อีกหรือเปล่า มารอลุ้นกันแล้วก็อย่าลืมเข้าไปดูเข้าไปฟังกันเยอะๆนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับ PHARITA เหมือนกัน แฟนๆบอกว่าใกล้จะถึงวันเกิดของน้องแพรเข้ามาทุกที บ้านแฟนคลับของน้องแพรเองเนี่ยก็เล่นใหญ่จัดเต็มเหมือนกัน ในตอนนี้เนี่ยเตรียมนะครับที่จะจัดคาเฟ่แล้วก็เปลี่ยนธีมคาเฟ่เนี่ยให้เป็นธีมงานวันเกิด PHARITA เขาบอกว่าปีนี้น้องแพรก็จะอายุ 20 ปีแล้ว ดังนั้นน้องแพรโตขึ้นก็ต้องมีอะไรที่มันเด็ดๆ ปังๆ ขึ้นมากกว่าเดิม แม่จีนเองเนี่ยก็ทุ่มให้กับ PHARITA สุดๆ กันเลยนะครับ จัดคาเฟ่ให้เลย ใครเนี่ยที่มีโอกาสไม่ว่าจะเป็นที่เกาหลีหรือว่าที่ไหนก็ตาม ถ้าหากไปแล้วเจอเนี่ยอย่าลืมเข้าไปถ่ายรูปไปทำคอนเทนต์กับวันเกิดของน้องแพรกันนะครับ โดยเฉพาะที่เกาหลีใต้จะมีตั้งแต่วันที่ 24 ถึงวันที่ 26 ของเดือนสิงหาคมนี้กันเลย ไปเก็บโปรเจกต์วันเกิดของน้องแพรกันหากใครมีโอกาสได้ไปนะครับ ส่วนที่กรุงเทพหรือว่าที่ประเทศไทยจะมีที่ไหนจัดโปรเจกต์ Birthday ให้กับ PHARITA เดี๋ยวถ้ามียังไงเรามาอัปเดตให้ฟังให้แฟนๆเนี่ยได้ตามไปทำคอนเทนต์ไปฉลองไปถ่ายรูปไปเก็บโมเมนต์กับ Birthday Project PHARITA คลิปนี้ก็ไว้อัปเดตประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กด subscribe กันนะครับ 안녕.